อรุณสวัสดิ์ซาแมนธา จ้าพร้อมแล้วจ้าซาแมนธา อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาพบกับคชานะฮะในรายการ Cine'pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปนะครับแล้ววันนี้ผมกับคุณผู้ชมเนี่ยก็อยู่กันในวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ที่ 8 และก็ 9 กุมภาพันธ์นะครับเหมือนเดิมเลยครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการ Cine'pop ได้ 4 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น True Film Asia True Movie Hits True Thai Film แล้วก็ True 10 นะครับที่เห็นผมเอามือแตะหูบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งคุยอยู่คนเดียวนั้นผมบอกเลยนะ ว่าผมไม่ได้คุยอยู่คนเดียวนะครับผมคุยกับ program คอมพิวเตอร์สุดไฮเทคฮะ ซึ่ง program คอมพิวเตอร์นี้นะสามารถจัดตารางงานให้ผมได้เป็นเพื่อนคุยให้ผมได้ด้วยครับไฮเทคสุดๆเลยฮะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ program เนี่ยคชาได้มาจากไหน ผมบอกได้เลยว่าผมได้มาจากหนังเรื่อง HER ครับผมไปติดตามพร้อมๆกันเลยฮะ จ้าดูแล้วจ้ะ คุณผู้ชมครับหนังเรื่อง HER ฮะเป็นหนังที่ถ่ายทอดรูปแบบความรักที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับผมแต่ผมเชื่อได้เลยว่าหนังเรื่องนี้โรแมนติกพอที่จะทำให้คุณยิ้มและก็หัวใจของคุณยิ้มได้ฮะ และหนังเรื่องนี้นะครับยังสะท้อนให้เห็นถึงสังคมปัจจุบันครับไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนทำอะไรก็ตามเราก็จะใช้คอมพิวเตอร์ฮะ เรียกได้ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนเราสมัยนี้ให้คอมพิวเตอร์จัดการเกือบจะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตครับผม แล้วก็หนังเรื่องนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงสังคมออนไลน์ในปัจจุบันนะฮะที่มีมากมายหลายอย่างจนทำให้เราเนี่ยต้องก้มหน้าก้มตาคุยกับคนที่อยู่ในหน้าจอตลอดครับเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันฮะว่าในหนังเรื่องนี้จะเป็นความรักรูปแบบไหนครับ
Welcome to the first artificially intelligent operating system.
Hi.
Hi.
I'm Samantha. I want to learn everything about everything.
I love the way you look at the world. I feel like I can be anything with you.
Me too. Are you falling in love with her?
You feel real to me, Samantha.
Her.
เธอเป็นแค่เสียงครับผมแต่เขากลับตกหลุมรักเธอจนหมดหัวใจฮะคุณผู้ชมเคยเป็นบ้างไหมครับแบบ ได้ฟังเสียงใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าโอ้ฉันจะละลายอยู่ตรงนั้นฉันจะกองอยู่ตรงนั้นแหละ ผมให้เวลาคุณผู้ชมไปคิดครับเพราะว่าช่วงนี้ผมจะแนะนำ5อันดับหนังทำเงินโดย Major Box Office ครับผมหลังจากจบ5อันดับหนังทำเงินแล้วเรามาชมหนังเรื่องนี้พร้อมๆกันครับ HER รักดังฟังชัดครับ
ได้เวลามาติดตาม Major Box Office 5 อันดับหนังทำเงินโดย Major Cineplex ประจำสุดสัปดาห์วันที่ 30 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์นี้กันแล้วค่ะ
เฮ้ยต้น ถ้ามึงเจอแก้วจริงๆอ่ะ มึงจะทำไงวะ
โดยอันดับ 5 เป็นของหนังรักโรแมนติกเรื่อง Until Now กาลครั้งหนึ่งจนวันนี้ เมื่อรักครั้งแรกยังคงฝังใจ เขาจึงต้องออกตามหารักนั้นมาร่วมลุ้นกันนะคะว่ารักแรกหรือรักแท้
เผื่อว่าถ้าเราเรียนจบกันไปอ่ะ ต้นจะยังคิดถึงแก้วอยู่ไหม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
รักไหนจะเป็นรักสุดท้ายในชีวิตของเขากันค่ะ
ต้นก็จะอยู่ข้างๆแก้วตลอดไป
ต้นแก้วตลอดไป
Any kind of booze you might want. No, the Bureau forbids us
อันดับ 4 ตกเป็นของ The Wolf of Wall Street ผลงานของผู้กำกับฝีมือสุดเจ๋ง มาร์ติน สกอร์เซซี ที่ได้ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ พระเอกสุดฮอต มารับบทเป็นโบรกเกอร์หนุ่มที่สุดแสนจะกล้า บ้าแสบ และเกรียนแบบสุดๆ ค่ะ อันดับ 3 เป็นของหนังเข้าใหม่เรื่อง Lone Survivor หนังแนวแอคชั่น thriller ค่ะ เมื่อหน่วยซีลทั้ง 4 ต้องออกปฏิบัติภารกิจท้าความตาย ที่เต็มไปด้วยความกดดัน และฝันร้ายที่ไม่อาจลืม พวกเขาจะหนีพ้นจากเงื้อมือมัจจุราชไปได้อย่างไรกัน
See, God's looking out for us.
อันดับ 2 หนังไทยคอมเมดี้สุดเกรียน ที่เต็มไปด้วยกลโกงเรื่องสีเรียงเซียนโต๊ดนั่นเองค่ะ เมื่อการรวมตัวของสี่เซียนสุดแสบที่ต้องการเข้าไปลบเหลี่ยมดวลฝีมือโกยเงินจากเจ้าพ่อ พวกเขาจะงัดสารพัดวิธีกลโกงเพื่อโค่นล้มมวลมหาเซียนอย่างไร มาร่วมลุ้นกันเลยค่ะ และอันดับหนึ่งหนังทำเงินสูงสุดของไทยประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา ยังคงเป็นของเรื่อง I Frankenstein ค่ะ มาร่วมลุ้นท่ามกลางสงครามล้างเผ่าพันธุ์ที่มีชะตากรรมของโลกเป็นเดิมพัน อดัมคือความหวังเพียงหนึ่งเดียวที่จะปกป้องโลกใบนี้ไว้ค่ะ ส่วนในสัปดาห์หน้าหนังทำเงินเรื่องไหนจะติดอันดับ 5 หนังทำเงินสูงสุดของ Major Box Office ต้องมาติดตามกันนะคะ
I, Frankenstein.
คุณผู้ชมครับ และนี่ฮะคือ 5 อันดับหนังทำเงินโดย Major Box Office ครับผมขอแสดงความยินดีกับหนังทั้ง 5 อันดับด้วยแล้วกันนะฮะ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณ Major Cineplex ครับผมที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้กับรายการ Cine'pop ฮะ เอาละครับ คุณผู้ชมได้เวลามาดูหนังที่จะเข้าในสัปดาห์หน้าแล้วนะฮะ ผมขอหยิบเรื่องนี้มาพูดก่อนเลยแล้วกันนะฮะ กับหนังแนวแอคชั่นไซไฟที่มีชื่อเรื่องว่า RoboCop ครับ บอกชื่อนี้มาผมว่าหลายๆ คนคงจะอ๋อ คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักสำหรับ หนังแนวไล่ล่าคนร้ายครับผมในร่างหุ่นยนต์นะฮะสมัยก่อนนะผมจำได้เลยว่าหนังเรื่องนี้ดังมากๆครับตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กๆนู่น เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า RoboCop ในเวอร์ชันนี้นะฮะในเวอร์ชันรีเมคเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงครับ มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะฮะกับหนังเรื่องนี้เป็นที่พูดถึงมากเลยครับในตอนนี้กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Timeline จดหมายความทรงจำครับผม เป็นการกลับมากำกับหนังรักครั้งแรกในรอบ 14 ปีของพี่อุ๋ยนนทรีนิมิบุตรนะฮะแล้วหนังเรื่องนี้นะครับยังได้พระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขแล้วก็นางเอกขวัญใจวัยรุ่นนะฮะอย่างเต้ยจรินพรนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะฮะยังมีนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างพี่ป๊อกปิยธิดาครับมาร่วมถ่ายทอดความรักความสุขความทรงจำที่แสนจะประทับใจครับท่ามกลางกระแสโซเชียลเน็ตเวิร์กครับที่มีมากมายในปัจจุบันนี้นะฮะแถมหนังเรื่องนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองความรักของคนในปัจจุบันด้วยครับหนังเรื่องนี้จะโรแมนติกจะน่าติดตามขนาดไหนคุณผู้ชมต้องไปหาคำตอบเอาเองนะครับผมนอกจากหนัง2เรื่องนี้แล้วผมอยากจะบอกว่ามีหนังอีกหลายๆเรื่องที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ไปชมนะฮะในช่วงนี้ครับผม Coming Attractions หนังใหม่หนังโดนไปชมพร้อมๆกันเลยฮะ
ช่วง Coming Attractions ในวันนี้ขอต้อนรับเทศกาลแห่งความรักกันกับหนังใหม่มากมายหลายเรื่องกันทีเดียวนะคะ เริ่มกันที่เรื่อง Endless Love หนังรักโรแมนติกดราม่าเมื่อหญิงสาวบริสุทธิ์ที่เพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่ง ได้มาสะดุดพบเจอกับหนุ่มเจ้าเสน่ห์ราวกับรักแรกพบอย่างไม่ทันตั้งตัว ทั้งสองเริ่มสานสัมพันธ์คบหากันอย่างจริงจัง ความปรารถนาในรักครั้งนี้เริ่มทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ทว่าการคบหาของทั้งคู่นั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามและเสียงคัดค้านจากผู้คนรอบข้าง เขาทั้งสองจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและเชื่อมั่นในรักที่มีให้แก่กันได้หรือไม่
You strike me as a guy who does have a few secrets. Tell me I'm wrong.
That was a long time ago.
Tell me to stay.
You had a whole life.
Endless Love กำกับการแสดงโดยซาน่าเฟสตาหนังนำแสดงโดยอเล็กเพตติเฟอร์และกาเบรียลลาวายค่ะ
David's not a criminal.
Why would you keep that a secret?
I warned you.
I smashed into you.
You all right?
ไปต่อกันที่หนังดราม่าแฟนตาซี ที่สร้างจากนิยายรักชื่อก้องโลก Winter's Tale กันค่ะ เป็นผลงานของผู้กำกับมากรางวัลอากิวะโกสแมนที่เขาจะมาทำให้คุณตรึงใจซาบซึ้งไปกับความรักที่ไม่มีวันสลายของหัวขโมยผู้ไม่มีวันตาย และหญิงงามผู้เป็นที่รักค่ะ
Beverly. Her name was Beverly.
What's happening here?
Why keep me alive?
Maybe there is something you are still meant to do.
Winter's Tale กำกับการแสดงโดยอากิวะโกสแมน หนังนำแสดงโดยโคลินฟาเรล เจนนิเฟอร์คอเพลลี่ และวิลเลียมเฮิร์ตค่ะ
Is it possible to love someone so completely they simply can't die?
You're late.
Nous allons programmer d'autres auditions sous peu. Hein?
Oui, mais je suis là, ça m'évitera de revenir demain.
มากันที่ Venus in Fur กันต่อเลยค่ะ เป็นหนังคอมเมดี้อีโรติกที่สร้างมาจากละครบรอดเวย์สุดอื้อฉาวในชื่อเดียวกัน เป็นเรื่องของแวนด้า สาวสวยที่เดินทางมาทดสอบบทนางเอกละครเวที ในยามวิกาลที่หมดเวลาการออดิชั่นไปแล้ว และโทมัสผู้กำกับละครที่กำลังหัวเสียกับละครเรื่องใหม่ ที่ยังหาตัวนางเอกมารับบทไม่ได้เสียที แรกเริ่ม โทมัสปฏิเสธแวนด้า เนื่องจากเธอมาถึงสายเกินเวลาที่กำหนด แต่เพราะแรงดึงดูดประหลาด เขาจึงยอมให้เธอทดสอบบท และสิ่งที่เขาเห็นและเกิดขึ้นในค่ำคืนนั้น มันทำให้เขาไม่มีวันลืมคืนคืนนั้นไปจนชั่วชีวิต
Menotté dans la perversion.
Non, menotté dans la passion.
Sa passion à lui.
C'est chimique, c'est la rencontre de deux personnes qui met le feu aux poudres.
Venus in Fur กำกับการแสดงโดยโรมันโปลันสกี้ หนังนำแสดงโดยมาติเออร์อามาลิก เอมมานูเอลซิกแยค่ะ
Un gros pervers.
Non mais vous comprenez pas, vous comprenez rien. Comment vous pouvez jouer aussi bien Vanda?
We're not supposed to see him more than twice in one week.
เอาละค่ะ วาเลนไทน์นี้ใครยังโสดยกมือขึ้น แล้วไปดูหนังเรื่องนี้กันซะ That Awkward Moment ค่ะ นี่คือหนังโรแมนติกคอมเมดี้ที่ฉีกสูตรเดิมๆ เติมความทะเล้นจักกะจี้ แถมแนะให้สาวๆ ให้รู้ทันหนุ่มๆ จับพ่อปลาไหลให้อยู่หมัด เรื่องราวของแก๊งหนุ่มโสดที่ปฏิญาณต่อกันว่า พวกเขาจะอยู่เป็นโสดตลอดไป และจะไม่มีความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่ไม่ทันไรพวกเขาทั้งสามต้องพบกับเหตุการณ์ทดสอบจิตใจ ว่าจะเลือกระหว่างมิตรภาพของเพื่อน หรือความรักที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
Relationships are.
That Awkward Moment กำกับการแสดงโดยทอมกอมิแคน หนังนำแสดงโดยแซคแอฟรอน ไมเลสเทเลอร์ และไมเคิลบีจอร์แดนค่ะ
จะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน
แทนว่างเปล่า
พยายามทุกวัน
ไปดูหนังกัน
ทุกอย่างที่เธอ
ไหนแทนบอกว่าจะโทรหาแม่บ่อย
นี่คือหนังไทยที่ถูกจับตามองอย่างมากมายในขณะนี้นะคะสำหรับหนังเรื่องไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำที่เป็นเรื่องราวความรักความผูกพันที่ไม่เคยจางหายไปจากความรู้สึกของมัดต่อทันคนรักเก่า และแทนลูกชายเพียงคนเดียว ที่เป็นเสมือนตัวแทนความรักของเขาและเธอ แต่ดูเหมือนว่าในชีวิตที่ผ่านมาสำหรับแทนแล้ว การที่ต้องเติบโตขึ้นมาภายใต้ร่มเงาความรักที่สมบูรณ์แบบของพ่อและแม่ กลับยิ่งทำให้เขาดิ้นรนและอยากออกไปสัมผัสกับโลกภายนอกมากขึ้น เขามาเรียนต่อมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ และที่นี่ทำให้แทนได้พบกับจูน เพื่อนใหม่ที่มีวิธีคิดและมองโลกอย่างแตกต่าง แต่กลับเติมเต็มความรู้สึกบางอย่างให้กับแทน โดยไม่รู้ตัวค่ะ
ไม่งั้นแทนก็จะเป็นคนที่โลเลแล้วก็ไม่มั่นใจอย่างนี้ไปตลอดชีวิต
ไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำ กำกับการแสดงโดยอุ๋ยนนทรีนิมิบุตร หนังนำแสดงโดยเจมส์จิรายุ เต้ยจรินพร และป๊อกปิยธิดาค่ะ
วันนี้เนี่ยมันเป็นความฝันของแม่จริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นความฝันของพ่อที่ตายไปแล้วกันแน่แม่
เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม
We're gonna put a man inside a machine.
และปิดท้ายกันด้วยเรื่อง RoboCop หนังแอคชั่นไซไฟ เมื่อโลกมนุษย์ก้าวล้ำนำเทคโนโลยี สิ่งต่างๆ พัฒนาต่ออย่างไม่หยุดยั้ง Omnicorp บริษัทยักษ์ใหญ่ศูนย์กลางของเทคโนโลยี และทำหน้าที่ปกป้องพลเมือง ต้องเผชิญกับอาชญากรที่มากมาย ไม่สามารถหยุดยั้งได้ ขณะเดียวกัน อเล็กซ์ตำรวจหนุ่มผู้ยึดมั่นในอาชีพ ได้ประสบอุบัติเหตุร้ายแรง จึงทำให้เกิดโปรเจกต์ RoboCop โดยเอาหุ่นยนต์มนุษย์เหล็ก สวมใส่เข้าไปในร่างของอเล็กซ์ เขาจึงกลับมาปราบปรามเหล่าอาชญากรด้วยกลไกอาวุธไฮเทคสุดล้ำอีกครั้งค่ะ
Gonna play good cop, bad cop? Bad cop, RoboCop.
RoboCop กำกับการแสดงโดยโจเซ่พาดิลา หนังนำแสดงโดยโจเอล คินนาแมน แกรี่โอแมน และแอบบี้คอนิชค่ะ
แหมคุณผู้ชมครับ ผมบอกได้เลยว่าหนังในสัปดาห์นี้น่าสนใจทุกเรื่องเลยฮะ ผมเชื่อได้เลยว่าคุณผู้ชมมีหนังในดวงใจอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นอดใจรออีกไม่กี่วันแล้วไปชมกันได้ในโรงภาพยนตร์ครับผม ส่วน Cine'pop ของเราสัปดาห์หน้าจะเอาหนังรักโรแมนติกที่มีชื่อเรื่องว่าไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำมาพรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าอยากดูอย่าพลาดนะฮะใน Cine'pop เท่านั้นครับผม ส่วนสัปดาห์นี้ก็ถึงเวลาแล้วครับกับหนังที่ Cine'pop ภูมิใจนำเสนอในวันนี้ครับกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า HER รักดังฟังชัดครับผมหนังดีจากค่ายมงคลเมเจอร์ เพราะฉะนั้นไปติดตามกันได้ในช่วงนี้ครับ Cine'POP Proudly Present ชมพร้อมๆกันเลยฮะ
Mr. Theodore Twombly, welcome to the world's first artificially intelligent operating system. We'd like to ask you a few questions.
Okay.
Are you social or antisocial?
I guess I haven't been social in a while.
How would you describe your relationship with your mother? Thank you. Please wait as your operating system is initiated.
Hello, I'm here.
Hi.
Hi, I'm Samantha. Good morning, Theodore.
Good morning.
You have a meeting in 5 minutes. You want to try getting out of bed?
You're too funny.
<laughs> Okay, good. I'm funny. I want to learn everything about everything.
I love the way you look at the world.
How long before you're ready to date?
What do you mean?
I saw in your emails that you'd gone through a breakup.
Well, you're kind of nosy.
So what was it like being married?
There's something that feels so good about sharing your life with somebody.
How do you share your life with somebody?
How are you?
I guess I've just been having fun.
You really deserve that.
It's been a long time since I've been with somebody that I felt totally at ease with.
What's it like to be alive in that room right now?
I wish I could put my arms around you. I wish I could touch you.
How would you touch me?
I'm lying on the moon.
Falling in love is a crazy thing to do. It's kind of like a form of socially acceptable insanity.
My dear, I'll be.
What does a baby computer call its father?
I don't know what.
Data.
It's so quiet, starry place.
Can you feel me with you right now?
I've never loved anyone the way I love you.
Me too.
I'm safe and near, a million miles away.
Now I know how.
คุณผู้ชมครับ HER รักดังฟังชัดฮะเป็นเรื่องราวของความรักในรูปแบบที่แปลกและก็แตกต่างมากๆครับเป็นเรื่องราวของธีโอดอร์นักเขียนหนุ่มขี้เหงาฮะที่เพิ่งอกหักมาจากความรักครับผมเขาได้ไปซื้อ program คอมพิวเตอร์สุดไฮเทคมาใช้ที่สำคัญ program นี้สามารถพกพาได้ด้วยนะฮะอย่างที่ผมพกอยู่ตอนนี้นะครับผม program นี้ผมบอกได้เลยว่ามีชื่อด้วยฮะเธอมีชื่อว่าซาแมนธาครับซาแมนธาสามารถพูดคุยโต้ตอบได้เหมือนมนุษย์ฮะเป็นเพื่อนคุยที่ดีครับแล้วก็เป็นเลขาที่น่ารักครับด้วยการที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงทำให้ธีโอดอร์เกิดตกหลุมรัก program คอมพิวเตอร์จะบ้าแล้วเป็นไปได้ยังไงเราที่ไหนก็เคยมีก็ที่นี่แหละครับความรักรูปแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วฮะและกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ด้วยครับ
เสียงแรกที่คุณอยากได้ยินของวัน เสียงที่ฟังแล้วยิ้มทุกครั้งเหมือนได้อยู่ด้วยกัน มีแต่เสียงนี้ที่คุณอยากระบายความอัดอั้นและร้องไห้ด้วย เสียงนี้ที่คุณอยากกอดให้แน่นๆ และเสียงนี้ที่คุณตกหลุมรักจนหมดหัวใจ
Good morning, Theodore.
Good morning.
You have a meeting in 5 minutes. You want to try getting out of bed?
<laughs>
Get up!
You're too funny.
คุณเองเคยรู้สึกแบบนี้กับเสียงใครสักคนบ้างไหม ตกหลุมรักเสียง พบกับการตกหลุมรักที่ไม่เหมือนกับรูปแบบความรักครั้งไหน พร้อมจะทำให้วาเลนไทน์ปีนี้ของคุณโรแมนติกอย่างแตกต่างกว่าที่เคย เมื่อนักเขียนหนุ่มผู้เปลี่ยวเหงา อย่างทีโอดอร์เกิดตกหลุมรักเสียงของซาแมนธา program คอมพิวเตอร์ที่คอยทำหน้าที่ดูแลตารางชีวิตของเขา เธอเป็นทั้งเพื่อน ทั้งคู่คิด และดูเหมือนท้ายที่สุด เธอเป็นทุกอย่างในชีวิตที่เขาจะไม่ยอมมีวันพรากจากไป
I wish I could help you let go of it because I don't think you'd feel so alone anymore.
You're beautiful.
แสดงกับเสียง การรวมพลังทางการแสดงที่ต้องจับตามองของยอดฝีมือระดับออสการ์ทั้งสิ้น นำโดยวาคีนฟินิกซ์ เอมี่อดัมส์ และรูนี่มารา เธอคือเสียง และพิเศษสุดกับครั้งแรกของการแสดงด้วยเสียง จากนักแสดงสาวสุดร้อนแรงสกาเลตโจแฮนสันที่เธอจะมาทำให้แฟนๆทั่วโลกต้องตกหลุมรักเสียงของเธอ ผ่านจอภาพยนตร์เป็นครั้งแรก
I feel really close to her. Like when I talk to her, I feel like she's with me.
เสียงเป็นเอกฉันท์กวาดรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากสถาบันนักวิจารณ์แถวหน้า ทั้ง LA Film Critics Association และ National Board of Reviews ล่าสุดสามารถคว้ารางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเวทีรางวัลลูกโลกทองคำ รวมทั้งได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมอีกด้วย ส่วนนักวิจารณ์ชั้นนำจากสื่อแถวหน้าของอเมริกา ต่างตกหลุมรัก Her ทั่วหน้า จนนับเป็นภาพยนตร์ที่โกยคำชมมากที่สุดเรื่องหนึ่งของปีนี้ กำกับเสียง ไอเดียโรแมนติกที่แปลกใหม่กว่าทุกความรักที่เคยมี โดยผู้กำกับสไปค์ จอนส์ผู้เคยสร้างกระแส Talk of the Town ในภาพยนตร์ที่สุดครีเอทีฟอย่าง Being John Malkovich
I've never loved anyone the way I love you.
Me too. Now I know how.
ครั้งแรกที่เพียงแค่เสียงของเธอ แต่กลับทำให้เขาตกหลุมรักหมดหัวใจ Her รักดังฟังชัด 6 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์
Her รักดังฟังชัดเป็นผลงานคุณภาพของผู้กำกับสุดเจ๋งอย่าง Spike Jonze ครับ ผู้ที่เคยเข้าชิงรางวัลออสการ์จาก Being John Malkovich ครับผม นอกจากเรื่องนี้เขาจะกำกับเองแล้วนะครับ เขายังเขียนบทเองด้วยนะฮะ ถ้าพูดถึงทีมนักแสดงก็นำแสดงโดยวาคินฟินิกซ์ครับผม ผู้ที่เคยมีผลงานมาจาก Gladiator แล้วก็ Signs ครับผม ถ้าพูดถึงทีมนักแสดงหญิงก็นำแสดงโดยเอมี่อดัมส์ครับผมรูนี่มาราและก็เสียงของ Scarlett Johansson ครับ คุณผู้ชมครับคชาอยากจะบอกว่าหนังเรื่อง Her รักดังฟังชัดนะฮะ ตอนแรกเนี่ยถ่ายทำเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ แต่ Spike Jonze ครับเกิดอยากจะคัดเลือกนักแสดงนะฮะที่จะมาให้เสียงพากย์ program คอมพิวเตอร์สาวใหม่ครับผมก็เลยลงทุนทำใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าลงทุนทำใหม่ทั้งหมดนะครับจนมาได้นักแสดงสาวอย่าง Scarlett Johansson นะฮะที่จะมาให้เสียงพากย์เป็นซาแมนธาครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าเสียงของเธอนี่ช่างไพเราะแล้วก็ละเมียดละไมมากๆครับจนทำให้บางครั้งดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ยังจะเผลอใจให้ความรักของทีโอดอร์กับซาแมนธาเนี่ยสมหวังขึ้นมาครับผม แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงครับเมื่อซาแมนธาเป็นแค่ program ซอฟต์แวร์ที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงๆบนโลกใบนี้ครับผมสไปค์จอนกำกับผลงานครั้งนี้ออกมาได้อย่างประณีตแล้วก็คุณภาพมากๆซึ่งไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับสไปค์ จอนส์นะฮะสร้างผลงานคุณภาพอย่าง Her รักดังฟังชัดขึ้นมาครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่หนังเรื่องนี้จะกวาดรางวัลมาเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะรางวัลล่าสุดนะครับกับ Golden Globe Award ครับสาขา บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมฮะก็ได้เก็บมาเป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวเก็งรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยฮะและที่สำคัญยังเข้าชิงอีก4สาขารางวัลด้วยกันก็คือสาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมครับสาขาออกแบบงานสร้างฮะสาขาเพลงประกอบยอดเยี่ยมแล้วก็สาขาดนตรีประกอบยอดเยี่ยมครับผมพูดได้เลยว่าผมจำแทบจะไม่หมดเลยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่หนังดีหนังคุณภาพขนาดนี้จะได้รางวัลแล้วก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงครับผม และนี่ก็คือหนังที่ Cine'pop ภูมิใจนำเสนอในวันนี้นะครับ Her รักดังฟังชัดครับมาร่วมพิสูจน์ความรักในรูปแบบใหม่ครับผมมาร่วมดูแล้วก็ร่วมฟังร่วมตกหลุมรักเสียงของเธอไปพร้อมๆกันครับ และในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะคชามีเกมคำถามมาให้คุณผู้ชมได้ลุ้นรับของรางวัลจากหนังเรื่องนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะอ่านคำถามให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะฮะคำถามจากหนังเรื่อง Her รักดังฟังชัดนะฮะขอถามคุณผู้ชมว่าเจ้าของเสียง program คอมพิวเตอร์สาวซาแมนธาคือใครครับผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง เจ้าของเสียง program คอมพิวเตอร์สาวซาแมนธานี่คือใครนะฮะถ้าตอบถูกก็รับไปเลยครับ เสื้อจากมงคลเมเจอร์ครับแล้วก็บัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับทั้งหมด3รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งด้วยกันทราบคำตอบแล้วอย่าลืมนะฮะส่งคำตอบเข้ามาตามที่อยู่เทนอยู่บนหน้าจอพร้อมชื่อจริงนามสกุลจริงและที่อยู่ปัจจุบันเพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลนะครับอย่าลืมนะส่งกันมาเยอะๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาเฉลยเกมคำถามจากหนังเรื่อง Jack Ryan Shadow Recruit กันดีกว่าครับที่คชาได้ถามไปว่าใครมารับบทเป็นแจ็คไรอันครับคำตอบก็คือคริสพายนั่นเองครับผมใครตอบถูกก็ขอให้ยกมือขึ้นนะฮะแต่ผู้โชคดีมีเพียง3ท่านเท่านั้นเดี๋ยวไปดูชื่อกันเลยครับผมและก็ต้องขอขอบคุณของรางวัลจาก Major Cineplex ด้วยนะครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับได้เวลามาอัปเดตข่าวสารทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของวงการภาพยนตร์นะฮะในช่วงนี้เลยครับ News Pop ทุกข่าวสารทุกสิ่งของหนังของทุกๆคนที่พ็อปครับ
News Pop ในวันนี้ขอบอกว่า Exclusive มาก ๆ เลยค่ะ เพราะ News Pop ขอเอาสปอตตัวอย่างหนังฟอร์มยักษ์เรื่องเยี่ยม ที่เพิ่งเปิดตัวไปในการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาซุปเปอร์โบว์ครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้มาฝากกันค่ะ เริ่มกันที่ Transformers Age of Extinction ค่ะ แล้วมาต่อกันด้วยฮีโร่หุ่นล่ำบึกสุดคลาสสิกกัปตันอเมริกาภาคใหม่ค่ะ หนังหายนะอันน่าตื่นตะลึงของมหาวิบัติภูเขาไฟสุดสมจริง ปอมเปอีค่ะ
Only death is freedom for a gladiator. Can you feel that?
We have to get to the harbor.
Whatever is happening here, perhaps the gods spared us for a reason.
และเรื่องสุดท้ายฮีโร่ไอ้แมงมุมใน The Amazing Spider-Man 2 ค่ะ
We have plans for you, Peter Parker.
Let's go catch a spider.
และนี่ก็คือ 4 ตัวอย่างหนังฟอร์มยักษ์ที่ News Pop เอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ อยากดูเรื่องไหนติดตามรอชมได้เลยค่ะ
What happened to your face?
I was cleaning the chimney.
We have no chimney. What?
ส่วนสัปดาห์หน้า News Pop ของเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมจะต้องติดตามกันให้ดีๆนะครับผม คุณผู้ชมครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึงแล้วกันว่าสามารถรับชมรายการ Cine'pop ได้ 4 ช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็น True Film Asia True Movie Hits True Thai Film แล้วก็ True 10 นะครับ ถ้าพลาดช่วงใดของรายการไปก็ไปชมย้อนหลังกันได้นะฮะ ที่ trueinsight.truevisionstv.com ครับ หรือจะแนะนำรายการที่ชมรายการกันได้ที่ cinepop@truecorp.co.th แล้วก็สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่เล่น Facebook นะฮะ ไปกดไลค์แฟนเพจของเรากันได้เลยที่ facebook.com/cinepoptruevisions ครับผม ส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำครับ ขอบคุณเสื้อผ้าสีหวานแหววอย่างนี้นะฮะ จากสีวโรธครับผมแต่งหน้าทำผมโดย Cover Mark New York แล้วก็ KMA ครับ และที่สำคัญฮะขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ที่ชมรายการ Cine'pop ตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกับรายการ Cine'pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยป๊อปได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับ การมีความรักเป็นเรื่องที่ดีครับผม และมันย่อมทำให้เรารู้สึกดีเมื่อเราได้แบ่งปันชีวิตกับใครสักคนหนึ่งฮะ ส่วนวันนี้คชาขอตัวเอาซาแมนธาไปคืนเขาก่อนแล้วกันนะฮะ ผมยืมเขามา 3 เดือนแล้วครับ ยังไม่ได้คืนเลยฮะ เดี๋ยวเขาจะว่าผมได้ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ